พาชมบรรยากาศยามค่ำจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำนะคะ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำนะคะ นี่ถ่ายบรรยากาศยามค่ำให้ดูเลย นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะ แต่ว่าคงไม่หนาวหรอกเนาะ จะหนาวหนาวร้อนร้อนๆเพราะทุกวันนี้มันจะมีสามฤดูอากาศแปรปรวนนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ นี่ไงคะดาว นี่ดาวแวบๆดาว แต่นี่พระจันทร์ยังไม่ขึ้นนะคะ น่าจะขึ้นดึกๆจ้ะ จะบอกว่าดึกๆมาดาวจะยิ่งสวยมากนะคะ นี่เราจะยิ่งสวยมากเลย นี่บรรยากาศนะคะ นี่ นี่สามารถ โอ้แสงสียามค่ำสวยไม่แพ้แสงสียามเช้าเลยนะจ๊ะ